สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยววัดสันติสุขนะครับ ตำบลมืดกา อำเภอดอยเต่านะครับผม จังหวัดเชียงใหม่ครับ นะครับผม จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ช่วงนี้ก็หนาวพอประมาณนะครับผมนะครับ ก็จะมีวิวที่สวยงามนะครับผม วัดนี้นะครับจะอยู่บนดอยเลยนะครับผม นะครับ ครับ สร้างไว้สวยงามครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปรอบๆ นะครับ นะครับ สร้างไว้ได้สวยเลยนะครับผม นะครับ ศิลปะนะครับผม ฝั่งนู้นก็มีนะครับผม นะครับ จะเห็นเป็นรูปปั้นองค์พระพิฆเนศนะครับผม นะครับ อยู่บริเวณนี้ก็จะเห็นมุมเขาสวยงามนะครับเนาะ นะครับ ยอดเขาตรงนั้นก็คงจะเป็นอำเภอฮอดนะครับผม อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเลยไปก็อมก๋อยนะครับผม ไปแม่ฮ่องสอน ไปเชียงใหม่ไปได้หมดเลยนะครับ ไปจอมทองได้หมดเลยครับผม ครับ ก็จะวาดรูปนะครับเนาะ พระเวสสันดรนะครับ ต่างๆ นะครับเนาะ นะครับ เป็นเขาเรียกว่ากัณฑ์ชูชกนะครับเนาะ ก็มีนะครับเนาะ นะครับ ก็จะเป็นนะครับต่างๆ นะครับผม ที่นะครับ เขียนฝาผนังไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูพระพุทธรูปข้างในนิดนึงครับ ครับผม นะครับ ก็สร้างในโบสถ์นี่ก็พระพุทธเจ้านะครับเนาะ สวยงามเลยครับผม ครับ ใหญ่โตครับ โอ้ วิวสวยมากเลยครับผม วิวทำเลสวยงามครับเนาะ ครับ